เยโยสวัสดีครับทุกคนนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเองนะครับตัก kikiX ทู คนเดิมเลยคนดีคนเดิมนะจ๊ะและในวันนี้ครับนะก็มาอยู่กันในเกม Fisch กันอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวเบ็ด craft ที่เพิ่มเข้ามาในเกาะ Ancient Isle นะฮะหลายๆคนอาจจะลืมไปใช่ไหมว่าเออไอเกาะ Ancient Isle เนี่ยมันมีอ่าโต๊ะ craft ด้วยนะแล้วเราก็จะลืมไปแล้วนะแต่เกมเขาได้ทำการ add มาทั้งหมดสองเบ็ดนะซึ่งผมก็ทำการ craft มาเรียบร้อยนะสองเบ็ดนะก็คือเป็นเบ็ดนี้เบ็ดแรกนะนี่ นี่ครับเบ็ดนี้ชื่อว่าเบ็ดนะครับมีชื่อว่าชื่อเบ็ดนะครับมีชื่อว่า Elder Moss Ripper นะนี่เป็นเบ็ดที่อ่าเรานะครับ หาได้มาจาก Moss Joe แล้ว เมื่อเกิดอะไรเนี่ยสกายล่ะนะก็เบ็ดนี้ครับนะเป็นเบ็ดแรกซึ่งผมใช้คำว่าเท่พอสมควรนะนี่ครับมีเอฟเฟกต์โซมีอะไรนี่คือเท่พอสมควรเลย และเนี่ยก็อีกเบ็ดนึงครับชื่อว่าเบ็ด Toxic Spy Rod นะนี่ครับหน้าตาเบ็ดก็จะมีประมาณนี้นะ มีความเป็นหนามๆนะครับนะเป็นคริสตัลนะก็ถือว่าเป็นงานเท่อีกแบบนึงนะเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนอาหาวัตถุดิบนะทั้งหมดอ่าสองอันนี้นะซึ่งวัตถุดิบก็ไม่ได้หายากในระดับหนึ่งครับแล้วก็หาง่ายไม่ได้ยากง่ายมากเพราะว่ากลางๆนะทุกคนก็สามารถหาได้อะไรตามปกตินะก็เดี๋ยววันนี้เราไปทำกันเลยดีกว่าไป let's go นะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะเดี๋ยวเราทำการเดินทางไปที่เกาะ Ancient Isle กันก่อนเลยดีกว่านะซึ่งเดี๋ยวผมทำการเสกเรือไปเดี๋ยวเรา warp อีกทีนึงที่เกาะ Ancient Isle เลยแล้วกันนะว่ามันต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะไป let's go โอเคมาเราก็มาถึงเกาะที่ Enchant เรียบร้อยนะซึ่งโต๊ะ Enchant ก็อยู่ตรงนี้นะซึ่งในที่การเปิดก็พาไปหาดูนะครับนะผมไม่ได้สอนแล้วกันนะตรงนี้นะนี่ครับก็จะมีสองเบ็ดที่เพิ่มมาใหม่นะซึ่งเหมือนจะคล้ายๆกับเจ้าตัวนี้ครับนี่คล้ายๆกันเลยแต่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการหาเจ้าตัวเบ็ดแรกก่อนนะก็คือเบ็ด Toxic Spine Rod นะโดยชิ้นแรกที่ต้องหาครับนั่นก็คือเป็นกิ่งไม้ที่ติดสถานะโคโคอะไรสักอย่างนะมันมันบังอะนะก็คือไอสถานีนะครับเราสามารถหาได้จากการรีนั่นเองนะซึ่งสถานะนี้ก็ออกก็ไม่ได้ยากมากครับผมก็รีนิดนึงนะอันนี้คือแต่ที่ผมมีสองอันเนี่ยเพราะว่ามีน้องเขาให้มาเนี่ยนะก็ถือว่าน้องต้องขอบคุณมากๆเลยนะแล้วก็สองอันนี้ครับนะผมใช้คำว่าหาง่ายสุดๆเลยนะโดยวิธีการหาสองอันนี้ครับนะเราต้องทำการไปที่เกาะ Lost Jungle ก่อนนั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวเรา warp ไปกันเลยนะเกาะ Lost Jungle นี่นะเราก็ใช้เอ่อ Temple Eye warp มาที่เกาะ Lost Jungle นะโดยวิธีการหานะครับนะเราต้องไปเล่นอ่า Trial นะที่เป็นอยู่ในนี้เป็น Trial ที่สองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมเดินหาก่อนนะอันที่สองแป๊บหนึ่งหาเจ้าตัว Trial ที่สองนะครับมันจะอยู่โซนหลังๆนะอันนี้สามอันที่สามไม่ใช่โอเคเรา warp ไปที่ Trial ที่สองเลยแล้วกันอ่านี่ครับนะเป็น Trial ที่สองเราก็เจอที่เรานะโดย Trial ที่สองนะครับมันก็ไม่ได้ยากมากครับแล้วก็ไม่ได้ง่ายมากนะก็คือแบบมันก็กลางๆแหละสำหรับคนที่เล่นอ่า obby ไม่ค่อยเก่งนะส่วนผมที่มีประสบการณ์การเล่น obby ไปเล่นนะก็ง่ายนะครับนะนี่ trial ที่สองนะโดยที่วิธีการได้เนี่ยเราครับต้องทำการเล่นเจ้าตัว obby นะซึ่งผมจะไม่ขอเข้าไปแล้วกันนะ obby เนี่ยครับนะเล่นเสร็จปุ๊บก็คือเราก็จะได้เป็นเจ้าตัวอ่าเหรียญมานะเป็น shard เหรียญมาครับแล้วแล้วก็จะได้เป็นเจ้าตัว Toxic Core มาด้วยนะซึ่งอันนี้หาง่ายครับไม่ได้หายากมากนะเราเล่นให้จบปุ๊บแล้วเราก็จะได้ของมานะก็คือง่ายๆเลยนั่นเองแล้วก็อีกอย่างนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวไอ้ Murk Trade นะไอ้ Murky Trade นั่นแหละนะเผื่อใครจะจำได้นะซึ่งผมก็แคปภาพอยู่นะนี่ไอ้ตัว Murky Trade เนี่ยวิธีการหามันครับก็ง่ายๆเลยนะนั่นก็คือการเราต้องทำการเล่นเจ้าตัว Trial นะทั้งหมดเลยที่อยู่ใน Lost Jungle นะพอเราเล่นครบแล้วใช่ไหมครับเราก็จะได้เป็นเจ้าตัว Murky Trade มานะซึ่งอันนี้ก็หาไม่ยากครับหาง่ายๆนะสำหรับ เจ้าตัว Murky Thread เนี่ยนะก็คือสองอันนี้ครับนะก็สามารถหาได้จากเจ้าตัวเกาะ Lost Jungle เลยนะง่ายๆโอ้ผมไม่ได้เดินดูทางอะไรเลยนะโอเคครับนะเดี๋ยวเรากลับไปที่เจ้าตัวที่โต๊ะ enchant กันดีกว่านะซึ่งไอตัวเบ็ดแรกนะครับนะของที่หาก็จะมีประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับนะเดี๋ยวเราว้ากลับไปที่เจ้าตัวเกาะนั้นกันเลยดีกว่าโอเคเรากลับมาที่โต๊ะครับเหมือนเดิมนะโอเคซึ่งสำหรับเบ็ดนี้นะครับของที่หาก็ผมก็ทำการสอนหาไปแล้วนะซึ่งเบ็ดก็มีประมาณนี้ครับสำหรับของที่หานะแล้วก็ใช้เงินแค่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเท่านั้นนะในการ craft ก็ของมีประมาณนี้ครับสามอย่างไม้นี้ครับนะก็คือต้องทำการรีหาเอาส่วนไอ้สองอันนี้ครับนะต้องทำการหาเอาที่ Lost Jungle นะอันนี้ทำเป็น trial ที่สองให้เสร็จเราก็จะได้เป็น Top Form มาส่วนทางนี้ครับนะทำ trial เสร็จทั้งหมดแล้วก็จะได้เป็น Murky Thread มาครับอันนี้ง่ายๆเลยต่อมาครับนั่นก็คือนี่เลยนะเบ็ด Elder Moss Creeper นะนี่โดยอันนี้นะผมใช้คำว่าความยากในการทำเนี่ยผมให้อยู่ในประมาณเต็มสิบนะผมให้สักประมาณเจ็ดคะแนนนะก็คือไม่ได้แบบขนาดนั้นมากมายนะซึ่งของที่เราต้องหาครับก็จะมีเป็นเจ้าตัว Elder Moss Jaw นะเป็น Moss Mossy Core นะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเจ้าตัวไข่มุกนะครับซึ่งสองสามอย่างนะครับนะก็คือเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการหาทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเป็นสองแรกก่อนแล้วกันนะก็คือเจ้าตัว Elder Moss Jaw นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Mossy Core นั่นเองนะให้เราไปที่นะครับสองอันแรกนะให้เราทำงานไปที่ Lost Jungle เหมือนเดิมเลยนี่ว้ามาเสร็จแล้วนะครับนะซึ่งอันนี้เป็น Moss Jaw เฉยๆครับนะเราไม่สามารถอ่าตกได้นะโอ้ยจบน้ำอ่ะนี่เดี๋ยวผมใช้ไปเรดาร์ก่อนนะครับนี่เห็นไหมมันจะเป็นมอจอครับซึ่งมอจอเนี่ยมันจะอยู่ตรงโซนตรงนี้แหละนะเราก็สามารถตกได้เลยนะแต่ต้องเป็น Elder ครับนะถึงจะ quest จะสำเร็จนะอีกตัวหนึ่งครับนั่นก็คือเป็นเจ้าตัว Mossy Core นะส่วน Mossy Core ครับเราสามารถตกเป็นตัวมอจอธรรมดาก็ได้ครับนะก็จะได้เป็นเจ้าตัว Mossy Core มาซึ่งตัวเจ้า Elder Moss Jaw เนี่ยผมขออธิบายก่อนนะว่าไอตัว Elder Moss Jaw เนี่ยมันจะเป็นตัวระดับ Secret นะซึ่งก็ต้องตกให้ได้ Secret นะแต่นี่คือมันเป็นตัวธรรมดานะก็คืออาจจะตกอ่าไม่ได้ยากมากแล้วก็ไม่ได้ง่ายมากนะกลางๆครับถ้าเกิดว่ามีเบ็ดดีนะนี่ผมก็ใช้เป็นเจ้าตัวเบ็ดที่ตกนะซึ่งเอฟเฟกต์ก็เท่พอสมควรนะก็คือถ้าเกิดใครมีเนี่ยก็เอามาใช้ได้นะเป็นเบ็ดที่อ่าดีในระดับหนึ่งนะดีกว่าเบ็ดแอดมินก็ซ้ำหรือเปล่านะแต่ผมว่าก็ดีในระดับหนึ่งนะสำหรับเบ็ดนี้อ่าใครที่ไม่มีเบ็ดดีๆใช้ก็ craft เบ็ดนี้มาใช้ก็ว่าได้นะโดย Elder Moss Jaw เนี่ยนะเราต้องรีวันหาเหมือนกับเจ้าตัวอื่นๆแล้วนะทั้งสกายล่าไอตัวฉลามไอตัวปลาแดงปลาน้ำเงินอะไรเงี้ยก็เหมือนกันครับนะก็ใช้ทำการรี totem รีวันหานะแต่มันจะมีโอกาสเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับที่จะเป็น Elder Moss Jaw ซึ่งไอตัวนี้นะครับนะมันจะคล้ายๆกับเจ้าตัวคราเคนนะที่มีโอกาสตกได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะแต่ไอตัวคราเคนมันจะมีพิเศษตรงที่ว่าเรานั้นสามารถใช้โทเทมโพไซดอนเพื่อเปลี่ยนร่างมันเป็นร่าง Ancient ได้อ่ะอันนี้ยังจำได้อยู่นะก็เดี๋ยวผมจะทำการตกให้ดูแล้วกันนะว่าเจ้าตัว Elder ไอตัว Moss Jaw เนี่ยมันไม่ได้ตกยากมากนะมันเป็นเจ้าตัวเหมือนจระเข้หรือปลาไหลหรืออะไรไม่รู้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตตกสักครู่นะมันก็ไม่ได้ตกยากขนาดนะโอเครอมันติดเบ็ดนะ โอ้โห พูดจบปุ๊บมาเลยนะ นี่เห็นไหมมันจะลบประมาณ หกสิบห้า ครับ แล้วก็เรื่องการดิ้นมันก็ไม่ได้ดิ้นมากมายอะไรขนาดนั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดูมีเบ็ดที่อ่า resilient เยอะในระดับหนึ่งก็ตกได้ง่ายสบายๆเลยนะ ซึ่งแต่เบ็ดนี้มันก็ resilient มันก็ไม่ได้ดีมากมายครับ มันก็เลยดิ้นเห็นว่าแต่ด้วยความที่หลอดมันใหญ่ด้วยนะ ก็เลยเป็นโชคดีโชคดีของเรานะ ก็ไม่ได้ตกยากนะ เห็นไหมเราก็ดึงค่อยๆดึงไปมา มันก็ดิ้นไปดิ้นมาอะไรอย่างนี้นะ ชิวๆครับง่ายๆ นี่ ได้มาแล้วนะสำหรับเจ้าตัวหมอจอนะ แต่ต้องเป็น Elder นะสำหรับ quest แรก ส่วน quest ที่สองก็ง่ายๆครับตามนี้เลยนะเจ้าเจ้าตัวหมอจอนะสำหรับคอมอซี่คอนะ อันที่สองง่ายๆ ดูที่สามต่อนะครับก็คือเจ้าตัวการหาไข่มุกนะว่าไข่มุกนั้นหาได้จากไหนนั่นเอง นี่นะครับนะสำหรับจุดที่ตกเจ้าตัวไข่มุกนะก็มาที่เกาะลอซิสเบย์นะแล้วก็ขับเรือมาไปที่โซนข้างหลังครับนะแนะนำให้เปิดเป็น fish radar ไว้นะนี่ก็จะอยู่โซนนี้นะสำหรับโซนที่ตกหาเจ้าตัวไข่มุกทองนะ ซึ่งนี่ฮะมีน้องชายมายืนตกในซอกนะผมก็แนะนำว่าถ้าจะตกหาเนี่ยตกในซอกดีกว่านะนี่เห็นไหมตกในซอกครับก็มายืนตรงนี้กับน้องชายก็เลยนะแล้วก็ยืนตกได้เลยนะนี่ปึ๊บไม่แต่โอกาสในการได้เจ้าตัวไข่มุกเนี่ยผมใช้คำว่ายากพอสมควรครับก็โอกาสในการได้ก็คือหนึ่งในหกร้อยยี่สิบห้านะโดยส่วนตัวผมนะครับผมใช้เวลาตกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับถึงได้มานะก็นานพอสมควรครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดจะทำเบ็ดนี้จริงๆเราต้องมีเวลานะทุกเบ็ดเลยนะถ้าเกิดจะทำเบ็ด quest เบ็ดอะไรต้องมีเวลาซึ่งผมก็บอกเสมอนะพอเราได้ตัวตัวไข่มุกทองมาเสร็จแล้วเราก็ทำการไป rebuff นั่นเองนะซึ่งเราก็สามารถ rebuff ได้จากเกาะแรกนะซึ่งเดี๋ยวผมว่าไปเกาะแรกก่อนแป๊บนึงนี่เราก็มาคุยกับเจ้าตัวพ่อค้านี่เลยนะนี่พ่อค้ารีของนะซึ่งเราก็เอามารีครับแต่ซึ่งอ่าโอกาสในการได้นะครับซึ่งเราต้องใช้เป็น buff นี้นะซึ่งเดี๋ยวผมก็ชื่อดูนะนี่ buff นี้ผมก็เรียกไม่ถูกกันนะคนดูก็ว่าเยอะมากนะว่าพี่เรียกผิดนะก็นี่ครับ buff นี้โอกาสในการได้มันเนี่ยผมใช้คำว่าก็ทรหดใจพอสมควรอยู่ครับนะซึ่งโอกาสในการได้เจ้าตัว buff นี่นะมันมีโอกาสอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม หนักกว่า Crimson ก็ buff นี้แหละครับนะก็ยากพอสมควรครับนะสำหรับการรีเนี่ยซึ่งผมหมดในการรีไปประมาณเอ่อเกือบห้าล้านนะหมดไปห้าล้านไม่ได้ครับผมก็เลยต้องไปขอร้องอ้อนวอนคุณโดกิมานะซึ่งคุณโดกิก็ให้ผมมานะเพื่อที่ผมจะทำการมาทำคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโดกิมากๆเลยนะทั้ง Elder นะแล้วก็ทั้งไข่มุกทองคำที่ติดสถานะนะต้องขอบคุณมากๆครับคุณโดกิเพราะฉะนั้นเราขอบคุณคุณโดกิผมกันครับสามสองหนึ่งขอบคุณครับนี่ฮะซึ่งของทุกอย่างครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ craft เบ็ดนะซึ่งเบ็ดนี้ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะแต่ซึ่งตัวเบ็ดนี้ครับเหมือนมันจะมี passive ด้วยนะสำหรับเจ้าตัวเบ็ดนี้โดย passive ของตัวตัวเบ็ดนี้นะนะก็คือเรานะครับนะเราต้องทำการตกปลาเนี่ยเมื่อตกปลาครบสิบรอบใช่ไหมครับจะมีโอกาสดึงปลาที่ระดับสูงขึ้นมานะเองนะอย่างเช่นสมมุติว่าผมตกปลาที่เกาะแรกใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมจะตกให้ดูสักตัวหนึ่งก่อนนะสมมติผมตกได้อ่านี่ตกได้กล่องซึ่งกล่องเนี่ยเป็นระดับ uncommon นะแล้วผมตกครบสิบครั้งเนี่ยอันที่เป็นกล่องอันล่าสุดอ่ะเป็นกล่องใช่ไหม พอผมตกได้กล่องขึ้นมาปุ๊บเกมนะครับนะเจ้าตัว passive ของเบ็ดเนี้ยมันจะทำงานทันทีมันจะทำการดึงเบ็ดที่จะดึงเหยื่อที่มีระดับสูงขึ้นมาให้เรานะ อย่างเช่น ผมดึงได้เจ้าตัวตกนะ สมมุติผมตกได้เป็นเจ้าตัวระดับอ่า uncommon นะมันก็จะดึงตัว rare ขึ้นมาให้ผมนะอ่าอะไรอย่างนี้นั่นเองนะแต่เงื่อนไขคือแค่ตก สิบ ครั้งครับนะ ก็คือเบ็ดนี้ก็จะมี passive ประมาณนี้นั่นเองนะง่ายๆเลยนั่นเอง โอเคครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเรานะครับนะก็จะไปเจอกันที่ในคลิปวิดีโอหน้านะ ซึ่งผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับที่ support และดูคลิปนี้จนจบนะ ต้องขอบคุณจริงๆนะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่สนับสนุนผมนะ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ donate หรืออะไร หรือการให้ของในเกมมาช่วยทำคลิปอะไรอย่างนี้ ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับนะวันนี้ที่มาช่วย support ผมนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไปด้วยกันนะครับนะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน say goodbye นะไว้เจอกันใหม่ทุกคนนะยินดีต้อนรับทุกคนนะทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ครับบ๊ายบาย